สวัสดีครับชาว biker ทุกคนนะฮะสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP กลับมาพบกันวันนี้ก็ค่ำคืนของวันเสาร์ที่สองพฤษภาคมนะฮะ ก่อนอื่นนั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์พรุ่งนี้เวลาประมาณสองทุ่มโดยประมาณเนี่ยจะมีการแข่งขัน e-sport หรือว่าการแข่งขันเล่นเกมนะครับเล่นเกมแข่งรถกันนี่แหละโดยนักแข่ง MotoGP ทั้งหมดสิบคนเช่นเคยนี่ก็เป็นสนามที่สามแล้วนะครับของการ เล่นเกมมาทั้งหมดสองครั้งครั้งแรกก็อเล็กมาเกซชนะไปนะครับสนามที่แล้วก็เป็นเปโก้อ่ะสนามนี้ก็เป็นการจำลองสนามเคเลสที่สเปนนะครับ ถ่ายทอดช่องทางเดิมนะครับก็คือช่องหลักของทาง MotoGP เขานั่นแหละใน YouTube ง่ายๆนะครับไป search เลย น่าจะเจอไม่ยากนะครับ search คำว่า MotoGP มาก็จะมีช่องประมาณผู้ติดตามเยอะๆประมาณ สองถึงสาม ล้านนั่นแหละนั่นคือช่องหลักสองทุ่มโดยประมาณนะครับมาลุ้นมาเชียร์กันและหลังจากนั้นไปนะฮะเราจะมาเจอกันด้วยการไลฟ์สด ผมก็อาจจะรอให้เกมเนี่ยเสร็จก่อนนะครับเล่นเกมกันเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาคุยกันยาวๆใครที่ไม่ได้ไปไหนยังไงก็ขอเชิญชวนไว้ก่อนนะครับมาร่วมคุยแบบสดๆถามตอบทุกเรื่องราวกันได้ในวันพรุ่งนี้เนาะ โอเคฮะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงข่าวซุบซิบนินทาที่มันเกิดขึ้นผมต้องขีดเส้นใต้หนาๆในวงเล็บไว้เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนี่คือ มันเป็นข่าวลือที่มันไม่ได้มีมูลอะไรมากมาย <coughs> รายละเอียดของข่าวเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันอาจจะเป็นข่าวที่สื่อใหญ่หลายแหล่งเนี่ยเขาเล่นกันก็จริงแต่รายละเอียดมันมีน้อย ผมก็ไม่รู้ว่ามันออกมาเนี่ยมันมีจริงเท็จแค่ไหนยังไงแต่ความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ย <coughs> เข้าใจนะครับว่าบางทีข่าวล่ำข่าวลือออกมาเนี่ยมันก็น่าจะมีความจริงอยู่บ้างนั่นแหละไม่มากก็น้อยนะมันมันคงจะต้องมีมูลสักหน่อยนึง มันต้องมีเชื้อไฟแหละไม่งั้นควันไม่ขึ้นมาหรอกใช่ไหมครับแต่จะเป็นจริงมากน้อยเพียงใดก็อย่างที่บอกไปนะครับให้ทุกคน ทำใจร่มๆไม่ว่านี่คือข่าวลือเนาะข่าวนั้นก็คืออังเดรียโดวิโซโซครับนักบิดหมายเลขศูนย์สี่ซึ่งถือว่าเป็นนักบิดมือหนึ่งของทีมดูคาติในตอนนี้ เหมือนจะมีข่าวว่าอยากจะกลับไปเรปโซฮอนด้าต้นสังกัดเดิมของเขา อาจจะมีการไปบอกไปถามอาร์เบโตพูอีกนะครับซึ่งเป็นกุนซือของทีมเนี่ยว่ายังพอมีพื้นที่พอมีเก้าอี้ให้เขาได้ไปมีโอกาสมีช่องทางไหม รายละเอียดผมก็หาได้มาไม่เยอะ <coughs> แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่า รายละเอียดมันมาแบบนี้นะครั้นว่าเราจะมาคุยอย่างนี้เขียนเป็นข้อความ สามสี่ ประโยคให้อ่านกัน ก็คงจะมันมัน ไม่อยากจะทำอย่างนั้นนะไหนๆมันมีข่าวมาแล้วผมก็เลยอยากจะเล่าความเป็นมาเป็นไปที่มันเกี่ยวข้องกันเอาตั้งแต่ในอดีตแล้วกันนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบว่า เรปโซ Honda กับโดวิโซโซเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันบ้างอาจะจะย้อนความหลังให้ฟังเผื่อใครที่เพิ่งติดตาม MotoGP มาไม่กี่ปีเนี่ยอาจอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเขาเชื่อมโยงกันแบบไหนวันนี้จะมา เล่าในสิ่งที่จำเป็นต้องรู้นะครับอาจจะรวบรัดตัดตอนมาให้ฟังพร้อมกับตอนท้ายคลิปเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ลองดูซิว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนอ่ะเดี๋ยวเช่นเคยนะครับใครที่อยากจะร่วมคุยประเด็นนี้มีข้อมูลยังไงมาแลกเปลี่ยนเจอกันในเม้นได้เช่นเคยเนาะ อ่ะเริ่มต้นที่ <coughs> ข่าวที่บอกมานั่นแหละนะครับก็สื่อใหญ่ทั้ง จี พี วัน ทั้งโอ้หลายที่นะครับ สองสาม ที่ผมก็จำไม่ได้เนี่ยเล่นกัน อาจจะเป็นเรียกร้องเรตติ้งอะไรยังไงก็ไม่ไม่ทราบได้เหมือนกันแต่บอกมาแล้วเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เชื่อมโยงนะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าการที่โดวิโซโซ่เนี่ยยังไม่กระตือรือร้นเรื่องสัญญาหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าไงฮะ คือเราได้เห็นการต่อสัญญาเนี่ยเอาอย่างล่าสุดก็จวานเมียใช่ไหมเพิ่งต่อไปสดๆร้อนๆไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองเนี่ยกลับซูซูกิต้นสังกัดเดิมไปเรียบร้อย ในขณะที่โดวิโซโซ่เนี่ยยังชิวๆยังเออระเหยอยู่เลย บางคนก็บอกว่า ส่วนตัวผมผมก็แอบคิดอย่างนั้นอยู่เหมือนกันว่าหรือว่าเหมือนมันเป็นของตายแล้วคือคงอยู่กันตรงนี้แหละเพราะว่าที่ผ่านมาทางผู้บริหารของดูคาตินะครับอย่างเปาโลเซียบาติก็ออกมาบอกว่า โดวิโซโซ่เนี่ยเป็นนักแข่งที่ฟิตอยู่แม้ว่าจะ ปีนี้วัยสามสิบสี่ปีแล้วนะครับแต่เซียบาติบอกว่าโดวิเนี่ยขับได้ สามสี่ ปีเนี่ยสบายๆมากๆเลย นะตรงนั้น แต่มันมีข่าวลือออกมานิดนึงนะฮะว่าระหว่างโดวิโซโซกับจีจี้เนี่ยซึ่งเป็นกุนซือเนี่ยกุนซือหนวดงามนะฮะคนนั้นน่ะ เหมือนเขาจะมีอะไรที่แบบว่าเคืองๆกันอยู่นิดหน่อย แต่นิดหน่อยของข่าวเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่ มีทางผู้หลักผู้ใหญ่บางคนของดูคาติเนี่ยก็ออกมาสยบข่าวลือว่าก็มันมีจริงนั่นแหละ นะมันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันแต่เชื่อว่าทั้งโดวิเองแล้วก็ทั้งจีจี้เนี่ยต่างคนก็เป็นมืออาชีพพอดังนั้นปัญหาความขัดแย้งอะไรตรงนี้มันไม่น่าจะมีอะไรที่มันบานปลายหรอกอ่าแล้ว ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้เขาก็บอกว่านะอ่าโดวิเนี่ยคงยังต้องการไปต่อแน่นอนนะไม่มีการที่จะ retire ในในตอนนี้หรอก นี่แหละมันมันก็เลยทำทำให้ผมแอบคิดว่าเอ๊ะแล้ว <coughs> ทำไมเขาถึงไม่กระตือรือร้นจะไปพอดีมันมีข่าวลือตรงนี้ออกมามันก็เลยเหมือนลงล็อกเชื่อมโยงกันทันที ว่าเฮ้ยอยากจะไปเรปโซฮอนด้าหรือเปล่าบางคนอาจจะงงว่าโหโดวิเป็น คู่แข่งของมาเกสมาสามปีซ้อนเลยนะจะเรียกว่าถ้ามองตามมุมของการเกมการแข่งขันเนี่ยคือพวกเขาน่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น ไม่เชิงศัตรูหรอกเป็นคู่แข่งคนสำคัญแล้วอยู่ๆจะไปย้ายไปอยู่ทีมคู่แข่งได้ยังไงเนี่ย ใช่ไหมฮะมันมันมันก็อาจจะย้อนแย้งในตรงนี้แต่ทุกคนครับมาร์คมาเกซเนี่ยกับโดวิโซโซสนิทกันนะ ถามว่ามาร์คมาเกซสนิทกับใครใน MotoGP หมายถึงว่ามากที่สุดนะ เท่าที่ผมเห็นผมว่าไม่มีใคร มากมายเท่ากับโดวิซิโอโซ่หรอกในเกมเนี่ยพวกเขาค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกันอย่าง ดูเด็ดเผ็ดมันถึงใจอยู่แต่นอกเกมเราได้เห็นนะครับว่ามิตรภาพของสองคนนี้ถือว่าโอเคเลยนะแนบแน่นกันดีมาเกซก็ออกมาพูดหลายครั้งหลายคราวนะว่า ถ้าอยากจะมี teammate สักคนในอนาคตนะอันนี้ผมจำได้ว่ามาเกซพูดไปอย่างน้อยๆสองปีที่ผ่านมาแล้ว ว่าเขาก็อยากจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกับโดวิโซโซ อาจจะพูดทีเล่นทีจริงอะไรยังไงก็ไม่ทราบแต่ มาเกซเคยพูดแบบนี้หลายครั้งไม่รู้ว่าใครจำได้เหมือนผมไหมฮะ นั่นแหละ <coughs> ทีนี้พอย้อนมาเนี่ยจะจริงไม่จริงไม่ทราบนะครับอาโบโตฟูอิก็ไม่ได้บอกอะไรมาชัดเจนนะทิ้งปริศนาให้เราคลำทางกันต่อไปโดวิโซโซเองก็ยังไม่ได้พูดออกบอกมา เท่าไหร่คือยังยังไม่ได้แง้มปากออกมาถึงรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับก็เลยผมถึงได้บอกว่าเป็นข่าวลือไปซะก่อนแต่ถ้าถามว่าความเชื่อมโยงในอดีตก็คือนี่คือเขาเป็นอดีตนักแข่งของทีมเรปโซฮอนด้าในช่วงปี สองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับ สองพันสิบเอ็ดอ่ะขออภัยสามปี มาอยู่กับเรปโซฮอนด้าสามปีนะสามปีเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเขาไม่ได้อยู่ในฐานะของนักแข่งมือหนึ่งนะทุกคนในทีมเนี่ยแน่นอนแล้วมันจะต้องมีมือหนึ่งมือสองมันเป็นอะไรที่หลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในตอนนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าเข้ามาตอนแรกๆนี่ก็คือตอนนั้น พระเอกของทีมยังคงเป็นนักบิดร่างจิ๋วหมายเลขยี่สิบหกดานี่เปโดรซาอยู่ หลังจากนั้นไม่นานปุ๊บนะขึ้นมาปี สองพันสิบเอ็ด ก็จะกลายเป็นเคซี่สโตเนอร์ใช่ไหมครับอ่าที่ที่เป็นมือหนึ่งของทีม แต่ถ้าถามว่าผลงานของโดวิตอนที่อยู่ ฮอนด้าเรปโซฮอนด้าเนี่ยเป็นยังไงก็ถามว่าเป็นพระรองเหมือนตอนนี้แหละแต่อาจจะเป็นรองสามรองสี่ ขึ้นโพเดียมเนี่ยบ่อยมาก เขาอยู่มาสามปีเนี่ยเขาชนะมาครั้งหนึ่งนะครับชนะมาหนึ่งสนามที่อังกฤษ สนามโดนิงตันพาร์คซึ่งในตอนนี้โดนิงตันพาร์คไม่ได้ใช้แข่งขันแล้วนะครับที่อังกฤษเนี่ยใช้ซิลเวอร์สโตนแทนส่วนสนามนี้ก็ไปใช้ในการแข่งขัน World Superbike แต่ปี สองพันแปด ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็นั่นแหละโดวีก็ชนะที่นั่นมาแล้วก็หลังๆมานี่ก็ไม่ได้ชนะแต่ก็ยืน ยืนโพเดียมอยู่บ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน คะแนนโดยรวมก็สาม สี่ สาม สี่ตลอดนะครับก็ก็ถือว่า เหมือนเหมือนจะดีก็ไม่ดีทำนองนั้นแหละเออก็ยังยังเป็นพระรองรองสองรองสามอยู่ใช่ไหมฮะ ที่จริงก็หลังจากออกจากเรปโซฮอนด้ามาปุ๊บก็ไปอยู่ที่ ยามาฮ่าเทคทรี นะฮะ ไปอยู่ Yamaha Tech ทรี ก็เป็นยังไงใช้ได้ไหมโอ้โหต้องเรียกว่าจับคู่กับคาร์คาร์โลในตอนนั้นนะใช้ได้นะ เปลี่ยนจาก Honda มามาจับ Yamaha ปุ๊บเนี่ยก็คว้าอันดับสี่ในตารางได้ ก็ถือว่าได้ยืนโพเดียมยืนอะไรอยู่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นผลงานที่สุดยอด Yamaha Tech ทรี ก็ไม่ใช่ทีมโรงงานใช่ไหมฮะก็เป็นทีม Satellite ของ Yamaha ในตอนนั้นนั่นแหละ ก่อนที่จะ ขยับไป ในทีมดูคาติในเวลาต่อมานะฮะ ก็ต้องเรียกว่าขึ้นมาทีมดูคาติก็ฟอร์มก็หายไปเหมือนกันนะครับจากที่เคยยืนสามยืนสี่เนี่ยก็ร่วงๆมาช่วงกลางตารางเหมือนกันในตอนแรก ก็ไปจับคู่กับทั้งนิกกี้ไฮเดนนะครับในตอน ปีแรกที่ย้ายมานะฮะจากนั้นก็มาจับคู่กับอดีตคู่หูตั้งแต่ตอนอยู่ยามาฮ่านั่นก็คือคาร์ลคาร์โลอีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนที่จะมาจับคู่กับเอียนโนเน่ในปี สองพันสิบห้า และก็ สองพันสิบหก ก็ผลัดกันดีแหละนะปี สองพันสิบห้า เอียนโนเน่จะดีกว่า แต่มาพอมาปี สองพันสิบหก ก็เริ่มที่จะตีขึ้นมา top สี่ top ห้า ก่อนที่จะมา peak สุดก็คือ สองพันสิบเจ็ด เนี่ยมีโอกาสชิงดำกับมาเกซในสนามสุดท้าย สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็ตามที่เราเห็นนะครับนั่นแหละแต่ถ้าถามว่าแล้วทำไมเขาถึงอยากจะไป Honda ถ้าสมมติมันจริงนะอันนี้คือบทวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะครับ อืมมันก็ มันก็พูดยากนะ เมื่อวานเราเพิ่งคุยกันถึงเรื่องของอเล็กมาเกซใช่ไหมฮะทุกคนว่าที่ Honda ดึงขึ้นมาใน ขึ้นมาทีมใหญ่เนี่ยหนึ่งปีนะฮะสัญญาของอเล็กมาเกซเนี่ย หนึ่งปีแต่ ถ้าเกิดว่า ทาง Honda จะไม่เอาอเล็กมาเกซผมก็ยังมองไม่เห็นเหตุผลนั้นจริงๆยังมองไม่ออกคือเด็กมันยังไม่ลงแข่งสักสนามเลยแล้วจะบอกว่าไม่เอาหรอกเอาคนอื่นมาดีกว่าผมว่ามันไม่น่าจะใช่เรปโซฮอนด้าจริงๆนะไม่น่าจะใช่ใช่อัลเบโตพูอิกหรอกแนวคิดอย่างนี้ เลยมองว่ายาก หรือมันจะเป็นแนวคิดอย่างนี้นี่ผมขออภัยนะครับที่ผมจะโยงไปมั่วๆนิดนึงก็คือพยายามที่จะโยง สิ่งที่มันมันอาจจะมีวี่แววจะเป็นได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันแต่ ถ้ามันมีโอกาสจะเป็นได้ผมก็จะพูดให้ให้ฟังพูดถึงประมาณนั้นเนาะ จำได้ไหมครับรอสซี่บอกว่าอยากจะให้ยามาฮ่ามีรถห้าคันมีนักแข่งห้า ห้าคน คือเขาจะดึงโลเรนโซขึ้นมา รอสซี่พูดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเขาก็มันก็คงไม่แฟร์นักที่จะเอาโลเรนโซมาแทนโมบิเดลี่ คือมันมีข่าวล่ำข่าวลือใช่ไหมครับว่าจะมี dream team ใหม่ก็คือโลเรนโซไปจับคู่กับรอสซี่ใน เอส อาร์ ที เนี่ย แต่รอสซี่เขาไม่เห็นด้วยเลยครับเขาบอกว่าอืมมันคงไม่แฟร์กับฟังอ่าฟังโกโมบิเดลี่มากๆเลยดังนั้นก็ต้องมีห้าซึ่งรอสซี่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะห้าในรูปแบบไหนยังไง หรือดอน่าเขาอาจจะพิจารณาให้ทีมหนึ่งมีอยู่ห้าคนได้เลยหรือเปล่า ในอดีตมันเคยมีนะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆแล้ว Honda จะเอาด้วยเหรอหมายถึงว่าอันนี้คิดขำๆนะว่าเอาละถ้าโดวี่มาเนี่ยถ้ายามาฮ่ามีห้าได้ Honda ก็มีห้าได้เหมือนกันเหมือนกันแบบเนี้ยจะเอาแบบนั้นหรือเปล่า โอ้มันก็น่าจะบอกว่าเกมการแข่งขันยังไม่เริ่มแต่ข่าวกระแสที่ มีโอกาสจะจัดจัดจัดแข่งเนี่ยก็ถือว่าสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าดอน่ามีมาตรการ จัดการที่มันเด็ดขาดแล้วตอนนี้ข่าวก็เข้มข้นขึ้นทุกทีเหมือนกันนะครับต้องเรียกว่าข่าวทุกทีมในตอนนี้เนี่ยเหมือนถูกหยิบยกขึ้นมาเป็น Talk of the Town เลยนะฮะจริงๆเนี่ยมีอยู่หลายหลายทีมจะบอกว่าแทบจะครบทุกทีมเลยที่ว่ามันเป็น gossip นินทาออกมาทำนองนี้เนี่ยแต่ครั้นผมจะเอามารวมๆทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ได้อย่างวันนี้ผมก็พูดวกไปวนมาเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายๆช่วงปีผมก็ว่าอาจจะมีหลายคนที่งงที่ตามไม่ทัน นะถ้าเกิดว่าผมหยิบยกมาคุยทั้งหมดนี่ก็อาจจะอาจจะดูเยอะเกินไปมากมายเกินไปหน่อยเอาอย่างนี้ดีกว่านะเก็บไว้พรุ่งนี้ใครมีอะไรจะสอบถามหรือใครไปได้ข่าวมาจากไหนนำมาเล่าสู่กันฟังตอนไลฟ์สดดีไหมฮะทุกคน ผมย้ำนะครับว่าไม่ต้องฟังจากผมอย่างเดียวคือทุกคนไปเสพข่าวมาจากตรงไหนก็ตามสื่อนอกสื่อไทยสื่ออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยหรือมีข้อคิดเห็นมีข้อสงสัยเนี่ย พรุ่งนี้มีนัดกันนะครับหลังจากแข่ง e-sport e-sport แข่งประมาณสองทุ่มย้ำอีกครั้งหนึ่งใน YouTube ของ MotoGP นะครับช่องหลักเข้าไปกดดูได้เลยนะครับใครจะเล่นเกมแล้วก็เป็นแชมป์สิบคนนะครับนักแข่งชั้นนำมาเจอกันเนี่ยจากหลังจากนั้นประมาณสัก ไม่เกินน่าจะไม่น่าจะเกินสามทุ่มเรามาเจอกันสดๆตรงนี้นะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนครับ